เดี๋ยวผมให้เขาติดต่อไปที่พาเลยเนาะ
อ่าพี่ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับพี่วันนี้มาเช่าวัตถุมงคล
ครับผม
เอ่อผู้ชายนะ
อ่าเสมาใหญ่ไปเนาะกับผ้ายันนะครับ
ครับ ครับ
อ่าที่ที่ครั้งก่อนนะพี่เช่าอะไรไปที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องตังที่ว่าที่
ไอ้ที่ผมเอาสีทาไว้อะอนุจิตเรืองยศผู้ชาย
เช่าผงพายกุมาร
ว่า
เออที่ผมเอาสี
ครับ
อ๋อครับคุณ
ป้ายไว้อะ
เช่าผงพายกุมารขุนแผน
แผน
สาม
ไป
คุณแผนไพกุมาร
ตำบลตาขันน่ะ
แล้วผมไปทำงาน แต่คนที่ไม่ค่อยรู้จักไม่รู้จักเลยผมก็เลยเอออธิษฐานหลวงปู่ว่าเออทำเสร็จแล้วให้เขาได้ให้ตังโอนตังให้เร็วๆ
เออ เออตำบลตาขันบ้านเลขที่สาม
ครับ
เขาก็
เจ็ด
เขาก็โอน
ก็โอนตังให้เร็วๆครับโอนตังให้
คือจับจับจับเหรียญ
ครับ จับเหรียญหลวงปู่อธิษฐาน
ครับ
เออบ้านเลขที่สามสิบสามสิบเจ็ดทับ
จับผงพายก็เหรียญหลวงปู่อธิษฐาน
ครับ
สอง
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือแบบว่าไง
โชคลาภ
เออ
โชคลาภ
ที่ที่ว่านะฮะที่ว่าถูกหวยนะฮะ
ที่ว่า ครับ
โอเค
คือมาเช่าวัตถุมงคลไป
ครับผม
รุ่นไหนครับ
รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ครับ
เออ
ครับ
ครับ
แล้วก็ถูก
กับพยาน
โอเค
หวยฮะ
ครับ
โอเค
โดนหวย
น่าจะเยอะ
เออ
ก็ ได้ทุนที่
<laughs> โอเคไม่ถามแล้วกันพี่
พอสมควร
พอสมควรเนาะโอเคขอบคุณมากพี่ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
พี่มาจากไหนครับ
อ่า ชลบุรีครับ
ชลบุรีเนาะ ที่ถูกหวย
ใช่ครับ
อันนี้ที่เช่าไปเหรอครับ
ใช่ครับ
ไหนขอชมนะฮะ อันนี้
นี่ยังอยู่เลยเดี๋ยวให้ดูกันเลย
ท้ายเก้าสี่ เก้าสี่เนาะ
ครับผม
ที่ถูกนะฮะ
ครับผม
แล้วก็แปดสี่ด้วยงวดที่แล้ว
อ่าภาษีไม่ได้ซื้อครับ
อ๋อ
อายุหลวงพ่อไม่ได้ซื้อซื้อแต่เลขท้ายของอ่า
อ๋อไม่ได้ซื้อถูกงวดนี้ครับ เห็นเช่าไปเยอะเลย
ครับผม
ถูกบ่อยไหมครับ
ก็เช่าทีไรถ้าซื้อนะถ้าสมมุติว่าไปเช่าจากเพจนะครับแล้วก็
ครับ
ก็จะมีการประมูลนะแล้วองค์ไหนที่แบบว่าได้มาแบบโดยบังเอิญเนี่ยมันจะซื้อเลขไว้
ครับอ๋อ
ก็จะถูกทุกครั้ง
ก็ซื้อท้ายท้ายท้ายวัตถุมงคลที่เราเช่าไป
อ่าสองครั้งละอ่าสองครั้งใช่ครับ
ครับ อืมดวงดีมากพี่
ครับงั้นเดี๋ยว
ขอชมในกล่องหน่อยครับขอชมในกล่อง โอ้เยอะมากครับ ของหลวงปู่ทั้งนั้นเลยฮะ
เดี๋ยวผมให้ดู
เต็มกล่องเลยนะครับ
เลข ให้ดูเลขที่ถูกแล้วกัน
ครับ มาจากชลบุรีเนาะ
ครับ นี่นี่ลงทอง อันนี้ให้หลวงพ่อเจจานได้อีกได้ไหมหมายถึงว่าแบบว่าให้ท่าน
เดี๋ยวท่าน เดี๋ยวอธิษฐานจิตนะครับใส่พานได้ครับ
อธิษฐานจิตอีกที ชมพูอยู่นี่เลย
คุณแผนนะครับ
ใช่อ่าอยู่นี่
โอ้เมื่อกี้
นี่
อ๋อคุณแผนเล็ก
หนึ่งหกเก้าสี่
อ๋อท้ายเก้าสี่ เก้าสี่
เมื่อที่แล้วที่ออกล่างแปดสี่บนเก้าสี่
อ๋อครับครับใช่ใช่ น่าจะได้เยอะพอสมควร <laughs> โอเคพี่
แล้วก็มีเหรียญเลื่อนเหรียญ เหรียญ ตอนนั้น
ครับ
อันนี้บุญคอไม่รู้ผม
ใช่หมดเลยฮะ
ใช้หมดเลย
โอ้โห เต็มเลยนะเต็มคอเลยครับ <laughs> เยอะมาก โอ้โห
รู้สึกจะถูก ตัวไหนนะ
อืม ครับ
ผมจำไม่ได้นะ
เช่าไว้นานแล้วพี่
ใช่ใช่ ประมาณนี้ครับผม
ครับผมโอเคโอ้โหเยอะมากครับสุดยอด ครับ งานสนามบิน
คิง
อุตภเปานี่เหรอครับ
คิงคิงที่สุวรรณภูมิ
อ๋อสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิเหรอคะ เพิ่นไปไม่ได้นะพี่ก็อยู่ตม
ก็วันนี้เอา รูปหลวงปู่ไปเนาะ
ได้ครับเท่าไหร่ครับ
ครับแล้วก็ เป็นปฏิทินนะครับเป็นปฏิทินนี่ผมมาให้นะครับ ครับ กี่ปีแล้วฮะที่ว่าอุบัติเหตุ
เลย
ลูกชายขับมอเตอร์ไซค์เหรอครับ
รถยนต์คือ
อ๋อรถยนต์
ที่พาหลวงพ่อไปหาว่าหาอะไร
อ๋อ
สมเด็จอ่ะ
ครับ
สมเด็จรุ่นแรก
รถอะฟ้ามันเหลือตะโคงอ่ะมันไม่เป็นไรเลย
ครับ ไม่เจ็บเลยไม่ถลอกอะครับถลอกนิดหน่อย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรเลย
โอ้แต่คนนั่งข้างๆอ่ะเจ็บหน่อยนึง
เจ็บมากกว่าต้องต้องคุณพั
ครับ
ไม่เป็นไรเลย
แขวนพระหลวงปู่
เพราะว่าลูกชายพี่พาหลวงพ่อไปอีสานไปหาว่า
รุ่นนี้ไงรุ่นที่ว่าอยู่หลังวัดอะไอเนี่ยที่ว่าผัวมันยิงเมียแล้วมันกินยาตายยิงเมีย
อ๋อนั่นรุ่นก่อนโน่น
อ่านั่นแหละ รุ่นนั้นแหละ
แต่ของหลวงปู่ดีทุกรุ่นนะครับคนไปใช้
ดีดีเขาดีจริง
ครับ
เขาดีอ่ะ
บ้านพี่ก็อยู่ใกล้ๆมีไกลวัดนั่นแหละ
ครับ
ร้านค้าสีเขียวอ่ะ
อ๋อ
ที่ขึ้นเนินไปนู่นแล้วอ่ะ
ครับ
แต่พี่ไม่ค่อยได้เพราะก่อนนี้นี่อยู่กับหลวงพ่อปลูกมันกันอยู่ หลวงพ่อฉีดยายางตัวแดงแดง
ครับ นี่ก็มารอกราบหลวงปู่
อสม
อ๋อ
ไม่ค่อยได้เข้ามา
อยู่อยู่บ้านครับ
พี่แต่ว่าพี่จ้างเขาเฝ้าเอง
ครับ
กับทางผู้จัดสร้างเลยนะครับที่ให้โอกาสดีๆสำหรับคนบางคนที่ ยังลำบากอยู่โชคดีที่ได้หลวงปู่ มาอุดหนุน ครับ
เดี๋ยวนะพูดไป
ก็ ผม ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ออกจริงๆครับผม
เรารู้สึกดีใจไหมครับ
ครับดีใจมากครับผม
แล้วก็จะเก็บเอาไว้หรือว่าจะ
ครับผมก็น่าจะเก็บเอาไว้ครับผมเพราะว่า มันในชีวิตหนึ่งครั้งเดียวนะครับที่ที่มีโอกาสมีวาสนาขนาดนี้ ครับผม
ครับในคอก็ยัง ห้อยเสมานะครับเสมาใหญ่นะ
ครับผม
ครับของหลวงปู่นะครับ
เดี๋ยวหนึ่งสอง
ครับ ขอมอบให้ผู้โชคดีนะครับ ได้ จอง ในการลุ้น สองร้อยบาทนะครับ ลุ้น ได้ทองคำนะครับ ทองคำ องค์นี้องค์พิเศษนะครับ องค์เดียวในโลก ก็ขอมอบให้ผู้โชคดีที่ ได้ร่วมจองนะครับ องค์นี้ผม รับที่ราคา สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าต้องการที่จะแบ่งให้ผมบูชานะครับ ก็ขอมอบอันนี้มอบให้ก่อนนะครับ ถ้าต้องการที่จะแบ่งให้บูชาผมยินดีรับนะครับ
อ่าเดี๋ยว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 อันนี้พูด พูดนะ พูดนะ
อ่าสวัสดีครับเฮียมาจาก
จันทจันทบุรี
ที่ไหนนะครับ จันทบุรี
ครับหมอทองซอยสองซอยสามผมมีบ้านอยู่สองซอย
ครับ ครับเฮียชื่ออะไรนะครับ
ฉลองใบโพ
ครับ แล้ว รู้ได้ไงว่าหลวงปู่ท่านอยู่วัดนี้หลวงปู่นี้ดูใน
อยู่ยูทูบ
YouTube ใช่ไหมครับ
ครับผม
อาจารย์ยอดด้วยป่ะฮะ
ไม่เอออาจารย์ยอดด้วย
ได้ฟังป่ะ อาจารย์ยอดด้วยครับ
ครับ
เฮียทำอาชีพอะไรครับเนี่ย
ครับพลอย
ค้าพลอยนะครับ
ครับผม
ครับ
ค้าพลอยพวกไม่ใช่พลอยบ้านเราไม่มีแอฟริกา
ครับ
ข้าจะคนดำ
อืม
ผมก็ว่าชอบก็เลยมา
ครับ
ถ้าคนนู้นไม่ให้เช่าผมก็ไปเช่าไปได้เหมือนกันพัทยา
ครับครับ คือ
อยู่ไปเลยละ
ครับ
เขาให้เราเช่าเหรียญทองเหรียญเงิน
ครับ ฟังแล้ว แล้วก็รีบมาเลยเหรอครับ หรือว่าไงฮะ
ครับรีบมาเลย ผมจะมาโคราชแล้วประมาณเดียวประมาณนี้
อ๋อครับ
ไปหาหลวงปู่ทอง
อ๋อ ก็ศรัทธาในตัวหลวงปู่เนาะ
ครับผมศรัทธาหลวงปู่ทองสุข
ท่านก็เป็นลูก ครับ ฟังแล้วก็มา
ครับ
เช่าวัตถุมงคลนะครับโอ้โหวันนี้เช่าไปเยอะนะครับ
ครับผม สามแสนสาม
สามแสนสามนะครับ วันนี้
ครับผม
มีรูปหล่อทองคำ เหรียญมังกรหน้าทองคำ
ครับ
มังกรนะฮะสองเหรียญนะครับเสมาใหญ่
ครับผม
ใหญ่นะครับ แล้วก็เจริญพรบนแล้วก็ขุนแผนกายศาสตร์ใหญ่
ครับ
ครับ นี่นะฮะทั้งหมดสามแสนสามพัน
ครับผม
ครับมีตัวแถมพร้อมครับ
ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเช่าไปแล้ว ชีวิตดีขึ้นอะไรก็เดี๋ยวก็กลับมากลับนะครับผม
จะมาใหม่ครับผมชอบองค์แสนแปดอยู่
ครับผม
เดี๋ยวจะมาองค์นั้น
กลับมา อ๋อ ครับครับขอให้ได้ครับ
ตีตีพลอยชุดนี้กันแล้วเราอะตีพลอยก่อนเราจะโชคดี
ครับครับ ครับผม
เอแล้วที่เขาเปิดจองตรงนั้นน่ะ ใครมาสร้างก็ที่ในที่ที่หน้าเขียนป้ายไว้น่ะ
ไหนฮะ
นู่นไงเขียนป้ายไว้
อ๋อ นั่นเป็น
ใครคนผู้สร้าง
ชื่อจริงนะครับ ผู้สร้างคนนี้
ครับ
ที่ของเฮียนิพนธ์ระยองรีไซเคิลนะครับ
ครับเห็นมีครูบาอภิชาติมาด้วย
ใช่ครับ มีมีพระหลายเกจิครับ ตอนนั้นก็เป็นช่วงโควิดด้วย
หลวงปู่สมัคร
ครับ นี่ฮะเป็นรูปนี้
ครับ
ครับ ก็ที่ผ่านมาก็เนี่ยฮะ เป็นเป็นเนี่ยรูปหล่อนี่แหละครับ
ครับผม
กับ กับเม็ดฟัก ที่สร้างล่าสุดนะฮะที่ปลุกเสกนะครับ
ผมเลื่อมใสผมก็เลยมาเช่านะครับ
ครับ เช่าไปเยอะเลยนะครับขนาดมาครั้งแรก
ครั้งแรก
โอเคขอบคุณมากครับเฮียครับ
ครับครับ